กระต่ายก็เล่นสาวดอกเหมยเป็น
ไปนะ
ดูเอาดิเนี่ย
ในแนวกระต่ายด้วย
ครับผม ก็สวยสดงดงามครับสำหรับผู้ประดิษฐ์และก็ผู้คิดค้น และก็นักแสดงที่นำมาแสดงถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ นะครับนะหัวสิงโต บางท่านบอกทำไมหน้าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ถ้าคนเรายังหน้าไม่เหมือนกันนิ้วยังยาวไม่เท่ากัน บางคนเห็นหน้ามังกรมังกรทำเนี้ย เฮ้ยนี่มันมังกรหรือตัวอะไร
มังกรวัดไหน
มังกรอ้าวมันตกใจไง
ตกใจ
เวลาคนตกใจยังอ้า
แล้วอย่างมังกรศาลเจ้าปะง้อเป็นไง
ฮะอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเสาทีกงเตง
อ๋อเสาที่กงเจ
หรือว่าเสาเทพเจ้าฟ้าดิน
อ๋อ
นะครับอันนั้นเวลาใครจะไหว้จริงๆอ่ะไหนๆพูดแล้วก็พูดสิงโตแต่ละคณะเนี่ยสมัยเนี้ยเวลาจะไปไหว้เนี่ยก็ต้องไหว้ที่กงเตงก่อน
ใช่
ก็ต้องไหว้ท่านฟ้าดินก่อนแล้วถึงจะเข้าไปในศาลเจ้าไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ดีนะเนี่ย ศาลไม่รู้แนะแนว
ส่วนมากเข้าไปถึงปุ๊บพอเห็นศาลเจ้าเลยก็ศาลเจ้าไปเลยไม่ใช่นะครับนะบอกฝากนิดนึงนะครับนะ
ไม่ได้
ครับช่วงนี้ครับปีกระต่ายนะครับ
ครับช่วงปีกระต่ายปีกระต่ายทองปีนี้
กับทีมงาน ครับผมกระต่ายทอง
นะหรือว่าปีเถาะ
ครับผม
นะฮะ
ไปถอกไปถอก
ก็
ทีมงานศิษย์เครือวัลย์นะครับ
นำรูปลักษณ์ของสิงโต
ครับ
แต่ใบหน้าเหมือน
มาแปลงร่าง กระต่าย
กระต่าย
ดัดแนว
ก็คล้ายๆมังกรนะฮะ
คล้ายๆ
หน้าเหมือนอูฐมีเขาเหมือนกวางมีตาเหมือนกุ้ง
อ๋อที่บอกเขาวัวตางู
นั่นแหละนะครับนะเพราะว่าพวก
อันนี้เชิดเหมือนขายงานตรุษจีนเลยนะ
เนี่ยเหรอ
นะพอกระต่ายมาโดดสาวเหมยเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาไลฟ์สดออกไปแล้วชุมชนคนรักสิงโต
ครับผม
เขาจะได้รู้ไงว่าประเทศไทยไม่ได้มีแค่สิงโต
ครับผม
กระต่าย
ไอ้เล่นสาวดอกเหมยได้เหมือนกัน ว่าจะไปติดที่หลังเวียนใหญ่ตัวเนี่ย กระต่ายครับจะหายไหมวะ พรุ่งนี้จะเริ่มทำซุ้มแล้วซุ้มศาลเจ้า เดี๋ยวให้น้าแรงไปเฝ้า
ที่ไหนฮะ
หลังหางมา ตอนนี้สวัสดีปีใหม่อยู่
ผมไม่เคยนะเห็นหางม้าผมเคยเห็นเนี่ยเป็นตัวโต
ไม่เคย เป็นตัวเลย
เป็นหางผมไม่เคยเห็น
เขาเรียกกันเนี่ยแท่นวิ่งรอบวงเวียน
ถ้าหางม้าก็อยู่ทางด้านชี้ไปทางด้านไปที่เรือ
นี่เลย
ถ้าหัวม้าอยู่ตรงไหน
ลาดยา
ถ้าดาบเจ้าตากจากปลายดาบยาวถึง ไอ้นี่เมาเนี่ย
เดี๋ยว ให้คนนึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวชื่อเรื่องก็มา ไม่เคย
ไม่เคยเนี่ยไม่เคยเจอส่วนมากเขาจะยืนกันอีกคนนึง
ไม่เคยไปร้านกาแฟเขาเลย
ฮะ
กระต่ายมาดีๆแบบเนี้ยต้องมีชื่อเรื่องเด็ดๆแล้วพี่แรม
เรื่องอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้คุณเด็ด
เหรอ
นะ กระต่าย นี่ชื่อเรื่องแบบนี้นะ ภาษาไทยไม่เอานะ
ฮะ
ชื่อเรื่องคณะที่สามนี่อยากฟังเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่ง
คณะอะไรนี่คณะอะไร
ฮะ
คณะอะไร
คุณฮงเครือวัน
อ๋อหุ่นฮงเครือวัง นะ
อยากได้ชื่อเรื่องอ่ะ
ครับเขาบอกว่าราชสีห์บันนี่
เหิน
ภูผา
ไลออนบันนี่
ไลออนบันนี่
เป็นไง
ฮะสิงโตหน้ากระต่าย
เหินภูผา
เหินภูผาโอ้ยตบมือครับโอ้โหลีลาท่านนี้บิดตัวสวยมาก
สวยสวยสวย
เผลอแป๊บเดียว
กระต่ายนี่บันนี่ใช่ไหม
ฮะไม่สงสัยเลยทำไมไหลหลุด
ทำไมฮะ
ก็มาเล่นท่านี้
ก็ท่านี้
ไอติมไม่ลุกขึ้นมาเล่นหรือเปล่า
เมื่อ2 วันที่คุณไหลหลุดนี่คุณเล่นท่าทำเดียวเปล่า
ฮะ ลาวดอฟลากาเกี่ยวรอบครึ่ง
อ๋อเราดอ อ๋อเราดอฟด้วย
ผิดฮะ
ฮะ
ลงไม่ลงที่โซฟาไอไม่ลงที่นวม ไปลงข้าง
อ๋อนี่นะ ไลออนบันนี่
ครับผม
โอ้โหนี่ราชสีห์กระต่ายขาว
ครับผม บุกภูผาลุยวาลีดุ
บุกภูผาลุยวาลี
ดุด้วย
ดู
ฮะ
เอ๊ะกระต่ายนี่กินแครอทหรือกินหญ้า
อันนี้กินแบงค์ฮะ
อ๋อกระต่ายกินแม็กเหรอ
อันนี้กินแบงค์
อย่ากินมากนะ
ฮะ
ชื่นชอบมอบรางวัลกันได้
ชะ
เมื่อกี้ผ่านสองคณะลืมเชียร์รางวัลกัน
เฮ้ยโอ้โหปลาเว้ย
ชื่นชอบมอบรางวัลนะครับมาทั้ง 5-6 คณะนะครับนี่เป็นทีมงานที่3คุณฮงนะครับไทยแลนด์ศิษย์เครือวัง
ศิษย์เครือวันครับนะก็ เป็นเด็กหนุ่มไฟแรงอีกหนึ่งทีมงาน
ครับผม
นะเรารักในด้านการแสดงมีฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดง อย่างนี้เขาเรียก adapt
นะ
ปรับปรุงหรือตัดแต่ง
อ๋อ adapt
นะจากสิงโตมาเป็นกระต่าย
อ๋อเวลาปรับปรุงท่าเล่นนี่เขาเรียก adapt
หาทุกอย่างนะฮะภาษาผมก็พูดจำเข้ามา
จำเข้ามา
นะ adapt ท่าเต้น adapt การใช้งาน
มันมี adapt มันมีอามา arrange ใหม่
ครับเอา
นะแล้วก็มันมี
เลนก็คือเอามาแต่งมาเรียบเรียง
แล้วก็มีอาเนา
ครับอนเอานั่นเป็นคน
นะ อย่างตัวผู้ส่งอะไรเงี้ย
ครับผมก็ ต้องคงจะไม่ได้นั่งแล้วล่ะถ้าสก
ก็รับของที่ระลึกนะของขวัญนะครับ
ของขวัญมาเยอะแยะนะครับนะก็ยังว่านะคน
วันคล้ายวันเกิดนะครับท่านสกจิรเศรษฐ์นะครับ
นะ คน ครับคนดีสีฝั่งทนนะครับก็มี
เกิดวันดีด้วยวันที่ 9 ขึ้นต้นปีใหม่
ครับเกิดวันที่9 เลย นะ
อ่ะใครชื่นชอบมอบรางวัลกันได้นะครับ
ครับทางด้านโน้นครับนะ
คุณฮงไทยแลนด์
ครับผมคุณฮงไทยแลนด์
ศิษย์เครือวันนะครับ
ติดเครือวัน นะ นี่นะครับความสามารถนะครับนะ ตบมือ โอ้โหผมไม่น่าตะโกนดังเลย ทำไมครับสู้ๆครับ นะ ไม่ใช่เพียงการแข่งขันครับนะเป็นการแสดงหรือว่าเป็นการ นะ มาขอบคุณหรือว่ามาแสดงความยินดี
ครับผม
นะกับทางด้าน
ก็มาร่วมพิธีคุณตาครูกัน
ครบ 12 ปีของทางด้านคุณโฮ
ครบ 55 ปีของทางหน้าลูกหลวงพ่อ
NamsiengThailand ครับผมครับก็สนุกสนานกันนะเหล้าอย่ากินเยอะนะฮะ
ถามโต๊ะไหน
ถามไม่นูนน่ะละบอกมัน บอกอย่ากินเยอะ
เนี่ย
กินเยอะแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม
คิดว่าห่วงสุขภาพ
ฮะเรา
มันจะเปลืองนะครับ
ฮะ เราลงเฟซปวดขาปวดแข้ง แต่มันก็ยังกินรู้ไม่ดีมันก็ยังกิน ผสมโซดาน้ำนะ
มันกินแล้วขับรถไปต่างจังหวัดได้
ครับ นี่นะครับนะ คุณโฮมไทยแลนด์หรือว่าเครือวัลย์นะครับ
การโดดเสามาในรูปลักษณ์กระต่ายนะครับวันนี้ปีกระต่ายปีเถาะ
ครับผม ก็
ยึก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 เนี่ยหารางวัลนะครับ
ครับผม นี่ ช่างภาพการเมือง
แป้งวัชิโมโตะมาจากญี่ปุ่นนะเหรอ
นะ
เดี๋ยวนี้ไปโฆษณาเรื่องฝรั่ง
ชอบครับชอบสิงโต
ว่าโต
ฮะ
อยากมีผัวโต
มีมาแล้ว
แล้ว
เยอะด้วย ฮะ
เยอะที่ผัวมัน
ไม่เขามีมา
อ๋อมีมา
เยอะด้วยคือหมายถึงนานมีมานานแล้วแฟนสิงโตอ่ะ
อ๋องานอ๋อ นี่พูดให้คิดว่ะ
ผมก็พูดตลกอ่ะมันก็ต้อง
อ๋อกำกวม
มันก็สองแง่สองง่าม
พูดกำกวมมากไม่ดีระวังโดนกำหมัดนะ
เอาเหรอตายงั้นไม่พูดแล้วครับผมนะ ก็หลายๆท่านนะครับนะมาร่วมยินดีกัน
ครับ
นะครับกับท่านสก
เดี๋ยวจบคณะนี้นี่มาดูศิลปะแบบไทยๆของเราบ้าง
ฮะ
ครับ
มวยไทยอ่ะ
ฮะ
มวยไทย
ไอ้บ้าต้องมวยตอนนี้เลยไหมไม่ต้องรอถึงโตจบ
อ้าวเขา ที่เขาพูดเขาบอกมวยไทยวัฒนอะไรศิลปะไทยศิลปะมวยไทยโลก
ใช่ ศิลปะไทยมีหลายแขนง
อ๋อเหรอ
เขาเป็นกองยาวประยุกต์
ไปด้านนู้นครับนะทางด้าน สิงโตหน้ากระต่ายแล้วกันนะเอาง่ายๆนะสิงโตหน้ากระต่ายผมก็ไม่รู้เรียกอะไร นะแต่เขาเล่นตามฤดูกาลตามปีไอ้สันกลับบ้านไปแล้วเนี่ยเชื่อได้
ตามปี ไอ้หาปีหน้าปีมาลงนี่ไม่เอาพญานาคมาโดดเสาไงวะ
มีต้องมีเชื่อ
แม่มีนะแม่ต้องเอามังกรขึ้นโต๊ะมั่งเหรอวะ
นี่พูดนี่ทุกคนเก็บไว้ในข้อมูลเลยนะเนี่ย
ก็ทำได้ใครอยากทำทำเลยไม่สงวนลิขสิทธิ์
มา
นะ
อ๋ออยู่เขตไหนเนี่ยอยู่เขตไหน
อยู่ทุกเขตอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใครเกะกะจับหมดผมฟุตบาท
แต่เสาดอกเหมยตัวเองตั้งได้นะใต้สะพานน่ะ
ฮะ เฮ้ยผมให้คณะอื่นตั้งด้วย
นะ
นะ
ใครมั่งอ่ะมีใครมั่ง
จะไปเอ่ยชื่อเลย <laughs> มีไอ้ดื้อกำลังโมโหอยู่ในดื้อ
เดื้อโดนยึดไป
แม่โดดกันไม่ว่าแม่ทำสกปรกไปหมด พอสกปรกแล้วไปลงที่โต๊ะเขาไงจริงๆมันน่าเห็นใจอ่ะ
ต้องจับนอน
นะ
จับโต๊ะนอน
จับโต๊ะนอนไอ้บ้าวันรุ่งขึ้นไปจับโต๊ะตั้งเหรอ <laughs> เขาบอกว่าไปอาศัยซ้อมได้อย่าช รักษาความสะอาดด้วย
นี่พูดถึงคนที่ไม่อาศัยซ้อมใช่ไหม
ไม่ใช่ก็เห็นเฟซเขาบอกข่าวกันมา
อ๋อ
ที่เขาห่วงนะครับ
ชมครับนี่หาวิธีทางกินอยู่หรือว่า ครับนี่แหละครับ คุณพงษ์หรือว่าสิทธิ์เครือวัลย์ นี่ตบมือ
นี่สำเร็จแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ครับผม นะเขาบอกว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่แพ้ครับ
ทุกเรื่องนะคนไทยเก่งมาก
โดยเฉพาะเรื่องอะไร
ตบแปะ
อ๋อนึกว่าเรื่องเงินไง
ตบแปะในฝรั่งงงอ่ะ
งงใช่ไหม
ปิดให้เห็นเห็นเลยวางปุ๊บเอามือปิดปั๊บ
แล้วไงต่อ
แล้วบอกคิงคิง
ฮะ
คิง
ชิง
คิงคิงคิงก็คือในหลวงอ่ะ
อ๋อเนี่ย
แต่เปิดมากลายเป็นกาแผ่นดิน
อ๋อชิงที่แทงหัวใช่ป่ะ
ครับ เราสองคนอาจจะพูดเยอะหน่อยนะเพราะไม่มีโอกาสได้เจอกัน
ใช่
เพราะส่วนมากเขาจะไปยืนกับคนอื่น
ใครฮะ
นะผม
ไม่ใช่ผมนะ
ไม่ค่อยมีเวลา
เฮ้ยผมไปเจอคนอื่นโดยที่บังเอิญ
นะ วันนี้โคจรมาเจอกันนะสายตรงนะมีผมมีอ๋อมีสัน
อ๋อยังเรียกสายตรงเหรอ
สายตรงสันมันน้องเล็กไง
วันจ่องอยู่ต่อหน้าเขาบอกมีแรมมีจ่องมีสัน
ไอ้นั่นมัน
เรียนออกเลย
ไอ้นั่นมันสายตลก
อ๋อสายตลก
สายเชิญยิ้ม
อ๋ออย่างนี้สายตรง
มันสายคือคนละแขนงไงแม่ที่คุณบอกอ่ะ
ครับครับคนละแขนง
ศิลปะของไทยก็มีหลายแขนง
ครับ
ครับชมครับศิลปะทางด้านโน้นเขากินอะไรลูกยาวๆไอ้ขนมปังเยอรมันมาที่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
แครอทหรือเปล่า อ๋อเนี่ยเขาเรียกขนมปังเยอรมันเหรอ ชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรวะ
พี่
ลืมไปแล้ว
คุยเบาๆหน่อยพี่ก้อเขาคุยไม่ได้ยินนะ โทษพี่ก้อผมพูดต่าง
ใช่ป่ะแครอทป่ะแครอท
ใช่ครับ แครอทภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรแครอท
นี่ไงฝรั่งเขาเรียกแครอท
เอาเหรอ
ไปย้อนถามดิ
ไม่รู้เลยผมพอดีเรียนน้อย
คล้ายๆภาษาไทยเขาเรียกหัวไชเท้าอ่ะ
อ๋อ ครับก็เป็นอีกหนึ่งมิติหรืออีกหนึ่งรูปแบบ การแสดงของสิงโตประเทศไทยเรานะครับก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับนะกระดัดแปลงปรับปรุงกันไปเรื่อยๆไม่โยนลงมาข้างล่างไปโยนตรงนั้นแล้วก็โถเอ้ย
โยนไม่ไหวมันหนัก
ไม่ใช่ อย่างนี้ถ้าไปแข่งเขาบอกไม่ได้นะไม่ไกลตัว
ไม่ได้นะโยนโดนแขกโดนหัวแขกอีโต๊ะจีนทำไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมเขาไม่ได้ตั้งใจ
ดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลีลาการแสดงครับของทางด้านทีมงานฮุนโฮม นะครับหรือว่าทางด้าน วัดเครือวันหรือว่าทางด้าน
โฮมไทยแลนด์ติด
วัดเครือวันสิทธิ์เครือวันนะครับนะ เสียงปรบมือสักครั้งครับนะความสามารถไม่ยิ่งหย่อนไม่ย่อท้อต่อใครนะครับนะ
แล้ว ในรูปลักษณ์กระต่าย
สวยสดงดงามและต้องใช้คำนี้ฮะนะใช้คำว่าสวยสดงดงาม
นะครับ
เป็นงาน
ทีมงาน
ที่น่ารักนับถือ
ครับผม
นะครับนะไม่พูดเยอะให้ก็บอกให้ไม่ให้ก็บอกไม่ได้
ไม่ได้
ครับผม